งามหลายจ้า ออออออ ปิดให้เลย อันนี้อยู่ข้างทางเลยนะคะ วับ เดี๋ยวสิแกะเบิ่งว่าใส่ได้บ่ ว้าย โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็เอาคือเก่าจ้ะ โอ้ ติดไป ติดไป นี่นะ น้องจ๋า งามหลาย งามคักจ้า งามอีกแล้วจ้า ขาแตกแล้ว อึบอึบ นี่จ้า ว้าว งามแฮงจ้ะ แฮงเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง นี่คือเพิ่งเอายาก นี่จ้ะ นี่ดอกหนึ่ง อึบ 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 โอ้ย ติดฮากไม้ค่ะ ว้าย นี่นะคะ จ้ะ หม่องเดียวสามดอกจ้ะ โอ้ ดอกนี้แหม ถืกเหยียบจน เบิ่งนะคะ สงสัยตะหมอถืกเหยียบ โอ้ย หมู่บ้านแน่ๆ วะ มีคนมาบ่นี่ อ้าย น้องถืกเหยียบนะคะ หมวกหักเลย อ้าย เป็นหยังเนาะ ไปไปไป กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านนำกัน เบิ่งนะคะ พี่น้องเห็นบ่ โอ้ย มาแล้ว โอ้ย บ่ทันแล้วนะจ๊ะ เอา เคาะให้สปอร์ออกนะคะ เบิ่ง นี่นะคะ เอาไว้นี่ล่ะเนาะ นี่ ไป เป็นเชื้อปีหน้าเด้อ นี่หมดเลยนะคะ เป็นโซนนะคะ อ๋อ อันนี้เห็ดดำจ้า ดอกงามๆ เลย ไปนั่นค่ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะ เบิ่งฟังเสียง อู้ อาจสิได้แต่ขาเด้อค่ะ เบิ่ง ป๊า โอ้ย ใหญ่ๆๆ เก็บมา เก็บมา ตะมุตะมิอีกแล้วนะคะ พอดีกินเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ ดูนะคะ มาแล้วจ้า มาแล้ว ไป พี่น้องดูนะคะ โอ้ย นาริโตนะสู้ชีวิตมากเลย อยู่ฮากต้นสนนะคะ มา อึบ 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 โอ้ โอ้ น้องสู้ชีวิตมากเลย เบิ่งนะคะ เพิ่นหลบอยู่ โอ้ย มาละ นี่ค่ะ หลบอยู่นี่ค่ะ อุ้ย นอนเกิดเลยเนี่ย ขึ้นบ่ได้นะคะ <laughs> แตกหมด ไป มันก็แห้งหมดแล้วนะคะ แห้งหมด เบิ่ง แตกหมดแล้ว เป็นแห้งเป็นนี่หมดแล้วค่ะ ฝนขาด ฝนทิ้งช่วงค่ะพี่น้องค่ะ พอแล้วจ้า พอแล้ว พอแล้ว โอ้ โอ้ ขา ขาบ่อยากมานำ โอเค นี่ล่ะ ดอกนี้ก็ไปแล้วจ้ะ เป็นเชื้อเป็นแนวของปีหน้าซะเนาะ ไป โอ้ย งามอยู่จ้ะ ดอกแข็งงามอยู่จ้ะ นี่ก็ได้ อู้ โดนแมงเจาะนะคะ ไป คนครึ่งหนึ่ง แมงครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ แบ่งกันกินจ้ะ บวมหมดแล้วค่ะ เพิ่นแห้ง เพิ่นแห้ง เพิ่นแตกแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะค่ะ นี่